วันนี้ทุกๆคนหรือแรงงานลาวเนาะ บ่ได้ที่จะมาคนเดียว แต่ว่าเอา อ่า คนในครอบครัวหรือญาติพี่น้องเข้ามาในเฮ็ดเวียก เข้ามาเฮ็ดเวียกอยู่ไทย กราบทักทายสบายดีจ้าพ่อแม่พี่น้องเบิดซุผู้ซุคนเด้อจ้า สบายดี เอฟ ซี ทางฝั่งไทยฝั่งลาวและต่างประเทศจ้า มื้อนี้เนาะออนก็จะมา อ่า เว้าเนาะเกี่ยวกับว่าแรงงานลาวในประเทศไทย ที่จริงแล้วบ่ได้คิดว่าจะมา อ่า มาแค่คนเดียวหรือสองคน หลั่งไหลกันเข้ามาเพื่ออนาคตที่ดี เพื่อจะมีชีวิตที่ดีนะทุกคน เพราะว่าการที่เรามาเฮ็ดงานอยู่ไทยนะมันก็คือสะดวกสบายแล้วบ่ได้เรียนภาษา บ่ได้เรียนวัฒนธรรม เพราะว่ามันคล้ายคลึงกันนะทุกคน โอเคจ้าทุกคน ก่อนจะไปรับชมรับฟังก็ขอฝากทุกคนกดไลค์ กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ออนนำเด้อจ้า โอเคจ้า เพื่อ เพื่อบ่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะ ออนก็จะมาเว้าเกี่ยวกับเรื่องนี้เนาะจ้า วันนี้เนาะ อ่า เนื่องจากว่าก็มีคนบอกว่า อ่า คนลาวนะ แรงงานลาวอะบ่ได้มาแค่คนเดียวนะ มาเป็นภาระ มาเป็น อ่า มาเป็นภาระของประเทศไทยเปล่าๆเนาะ คือบอกเลยว่า อ่า คนลาวเรานะทุกคนบ่ได้คิดว่าจะมาเป็นภาระ คือมาขายแรงงานเนาะ คันผู้ใดรู้จักเก็บรู้จักกำก็จะมีรายได้เนาะ มีรายได้ มีเรือน มีซาน มีบ้าน มีที่ดิน มีรถ มีเรือ มีทุกสิ่งทุกอย่างที่เราอยากได้ ถ้าเรารู้จักเก็บรู้จักกำ บอกเลยว่าค่าแรงในลาวเนาะ อ่า ค่าแรงในลาวเนาะที่ออนเฮ็ดนะ คือประมาณตกอยู่ล้านสอง หนึ่งล้านสองแสนกีบเนาะ คือตกอยู่ประมาณสองพันกว่าบาทเนาะเดือนหนึ่ง คิดเอาว่าเดือนหนึ่งสองพันกว่าบาทเนาะ แต่มาเฮ็ดอยู่ไทยเราสามารถ อ่า เดือนหนึ่งแปดพันหรือถ้าค่าแรงน้อยก็คือแปดพันหรือเก้าพันเนาะ ถ้าอันนั้นก็ อ่า ถ้าบางคนก็อาจจะว่าประมาณได้ค่าแรงสูงสุดก็อาจจะหมื่นห้าหรือบางคนก็สองหมื่นหรือสองหมื่นห้าก็มีนะทุกคน เพราะว่าค่าแรงมันก็ขึ้นอยู่กับประสบการณ์ของเรานะ ประสบการณ์ในการทำงานของเราว่าเจ้านายเพิ่นสิให้เราเท่านั้นเท่านี้ได้บ่ มันก็อยู่ที่กับความสามารถของเรานั่นเองนะทุกคน แล้วก็ประสบการณ์ แล้วก็การเฮ็ดงานเฮ็ดการของเราว่าเพิ่นจะให้ส่ำ อ่า ให้เท่าใดได้ แล้วการตกลง ตกลงกันว่ามันเป็นจั่งใด ให้จั่งซั้นให้จั่งซี้ได้บ่เนาะ คือบอกเลยว่าแรงงานลาวทุกคนเนาะบ่ได้คิดว่าจะมาเป็นภาระหรือมาจะแบบเกาะแกะหรืออิหยัง คือหนีจากความจนนะ คือครอบครัวออนก็เช่นกัน เป็นคนหนึ่งที่ออนคนหนึ่งที่เรือนซานก็บ่ได้มีไฟบ่มีใน อ่า บ่ได้แอ้มเรือน เรือนแอ้มผ้าแถบเนาะ แล้วก็บ่ได้มีรถนะทุกคน บ่ได้มีไฟ บ่ได้มีน้ำ บ่ได้มีห้องน้ำ คือทุกสิ่งทุกอย่างนะออน ออนเข้ามานำเอื้อยนะทุกคน จุดเริ่มต้นที่ออนเข้ามานะ คือเข้ามานำเอื้อยเนาะ คือแม่เห็นแบบ อ่า ข้างๆบ้านเนาะ เพิ่นแบบว่าเขามาเฮ็ดงานอยู่ไทยแล้วเขาได้ ได้ดิบได้ดีเนาะ เพิ่นก็เลยบอกว่า ให้ออนน่ะมาเนาะ สิได้ดิบได้ดีคือคนอื่นเขานะ บอกเลยว่าตอนนั้นผู้ชายเพิ่นบ่ได้คิดที่จั่งซั้นเนาะ ส่วนมากผู้หญิงเพิ่นจะคิดจั่งซั้น แต่ทุกวันนี้ผู้หญิงผู้ชายมันก็สามารถเฮ็ดงานได้แล้ว สามารถสร้างฐานะให้มันดีขึ้น ออนก็เช่นกันเนาะ ออนก็สามารถที่จะสร้างฐานะ ถือว่าบ่ได้บ่ได้ว่าที่ตัวเองรวย หรือบ่ได้ว่าที่อวยไทยเกินไปนะ คือบอกจากเรื่องจริงเนาะ อันนี้คือชีวิตของออนเองเนาะ จากที่บ่มีอิหยัง จากที่เรือนแอ้มผาแถบ จากที่แบบว่าบ่ได้มี อ่า บ่ได้มีรถมีเรือ บ่ได้มีไฟเนาะ คือแบบไต้ตะเกียงไต้กระบอง คือไต้ไฟโคมนั่นแหละนะ คือ อ่า ไฟเนาะ ก็ต่อจากข้างข้างบ้านเนาะ ถ้าเขาใจดีเขาก็ อ่า เขาก็ต่อให้ ถ้าเขาใจบ่ดีเขาก็บ่ได้เสียบปลั๊กให้เราเมือเรือนเราเมือหยัง เราก็อยู่งมๆมืดๆเนาะ คือแบบเห็นแล้วมันแบบกลืนน้ำลายเลยอะ กลืนน้ำลายอึก มันแค้นอยู่ในฝังใจนะ ออนคนหนึ่งที่แค้น บ่ได้ถือว่าแบบโกรธเขานะ เพราะว่ามันก็ความจนของเรานั่นเองเนาะ ที่เฮ็ดให้เราแบบว่าบ่สามารถที่จะมีชีวิตที่มันดีขึ้นได้เนาะ ออนเป็นคนหนึ่งที่จบแค่ ป. สี่ เพราะว่าความทุกข์ยากเนาะ เพราะว่าอ้ายก็มากรุงเทพเบิด บ่มีไผอยู่เอาน้องเอานุ่งให้พ่อแม่ เพราะว่าพ่อแม่เพิ่นก็เฮ็ดเวียกนั่นเองนะ ออนก็เลยได้ตัดสินใจมาไทยเนาะ ตัดสินใจมาไทยอะ คือสอง ก็คือสองเดือนแรกออนก็สามารถแบบเก็บเงินได้หกพันเนาะ สองเดือนแรกเก็บเงินได้หกพันฝากให้แม่ด้วยความภูมิใจของตัวตัวเองนะ ที่ได้จับเงินหลักพันเนาะ แล้วก็ได้ส่งให้ถึงมือแม่ แม่ได้รับแล้วความดีใจของเราว่าให้น้องให้นุ่งให้พ่อให้แม่ คือมันจุด มันเป็นสิ่งที่ดีนะ ถึงเราจะบ่ได้ใช้แต่เราให้คนที่เรารักอะ นั่นแหละคือความ คือความที่เราภาคภูมิใจในตัวเอง ภาคภูมิใจที่ว่าเราสามารถเฮ็ดได้ เราสามารถขายแรงงานของเราได้ แล้วเราสามารถที่จะช่วยเหลือจุนเจือครอบครัวได้ตั้งแต่น้อย คือออนภูมิใจมากมากเลยในคำนี้ จากนั้นออนก็สามารถที่จะ อ่า จากที่เรือน เรือนผาแถบออนก็สามารถที่จะแบบแอ้มเรือนให้มันดีดีได้เนาะ แอ้มเรือนให้มันดีดีได้แล้วก็ อ่า ก่อตารางเนาะทุกคน ก่อตารางให้มันแบบว่า เวลาลมเวลาฝนมามันจั่งบ่หนาว มันจั่งแบบว่า อ่า มันจั่งบ่หนาว มันจั่งแบบ คือแบบให้มันดีน่ะนะทุกคน บอกเลยว่าเรือนออนบ่ได้ว่าสิหรูหราหรูหราอิหยังมากมาย คือแค่แอ้มแค่แบบแอ้มแค่เรือนครัวเนาะทุกคน เรือนครัวให้มันให้มีบ่อนนั่งกินข้าวหลบหลบลม เพราะว่าเวลาลมมาลมมันแรงมากมากเนาะ หั้นแหละเนาะที่ออนคิดที่ออนได้เนาะ แล้วก็เอาห้องน้ำเอาห้องแบบว่าห้องอาบน้ำข้างในบ่อนถ่ายบ่อนหยังให้มันสะดวกสบายเนาะ แล้วก็เอาไฟเนาะ เอาไฟ ไฟในบ้านออนคือบอกเลยว่าประมาณหมื่นห้าหรือสองหมื่นแค่ค่าไฟนะ เขาให้สาม สามดวงเนาะ คือข้างในข้างนอกแล้วก็ตารางเนาะ คือให้สามดวงเอง แต่หมื่นห้าหรือสองหมื่นขึ้นไปสำหรับค่าไฟ ออนตอนนั้นออนก็เฮ็ดงานประมาณ เงินเดือนก็เพิ่มขึ้นประมาณ สี่พันห้าร้อย เนาะ บ่ฮู้ว่าเก็บเงินได้จักเดือนประมาณ สี่ เดือนนั่นแหละนะทุกคน สี่ เดือนออนก็สามารถเก็บเงิน สองหมื่น ได้เนาะ แล้วก็ให้เจ้านายฝากให้ แม่ก็เอาไฟเข้าเรียบร้อย หั้นแหละคือความภาคภูมิใจและก็ดีใจไปอีกขั้นหนึ่ง ขั้นหนึ่งก็อ่า ได้ อ่า ได้ ได้หั้นได้นี่ได้ไฟได้ห้องน้ำห้องในคือได้รถได้เรือเนาะ คือแบบได้สิ่งที่เราต้องการได้คือนั่นแหละ คือความสามารถและ และคือความภูมิใจของแรงงานลาวของเรานะ และก็เชิญชวน อ่า ชวนพี่น้อง ชวนญาติพี่น้องมาทำงาน เพราะว่ามันรายได้ดีนะ ออนเป็นคนหนึ่งที่ไปเวียงแล้วออนคืออยู่บ่กี่มื้อออนก็หนีมาเนาะ หนีมา หนีมาบ้านเพราะว่าคิดแล้วว่าตัวเองนั้น อ่า คิดแล้วว่าตัวเองนั้นอยู่บ่ได้ดอกอยู่ลาวเนาะ เพราะว่าค่าแรงมันถูก เราเคยได้ค่าแรงแพงนะ เราเคยได้ค่าแรงแพงจากที่ อ่า วันละสามร้อยเนาะ วันละสามร้อยแต่ก่อนเฮ็ดวันละสามร้อยเดือนหนึ่งก็สิตกประมาณ อ่า เก้าพันนะทุกคน เก้าพันเนาะ เดือนนี้ บาง บางครั้งเพิ่นก็ให้ อ่า เพราะว่าอยู่กับเพิ่นเนาะ กินกับเพิ่นน่ะนะ อยู่กับเพิ่นกินกับเพิ่นกินแบบกินฟรีอยู่ฟรีนะ เพิ่นก็ให้ประมาณ แปดพันห้าร้อย เนาะ เราก็สามารถมีเงินเก็บได้แล้ว เพราะว่าเราบ่ได้ใช้จ่ายหยังเนาะ ค่ากินค่าหยังเพิ่นก็ออกให้เบิด ที่อยู่ที่หยังเพิ่นก็มีให้เบิด น้ำในฟืนไฟ ไวฟง Wi-Fi เนาะ โทรสอกโทรศัพท์คือบ่ได้เสียหยังเลย คือเก็บอย่างเดียวเนาะ แล้วก็มีพิเศษอีก วันอาทิตย์เพิ่นก็ให้วันละสามร้อย สามร้อยนะ เดือนเดือนหนึ่งมันก็ตกสิประมาณ อ่า สาม อ่า สามสี่สิบสองเนาะ ก็สิประมาณ พันสอง เราก็สามารถหยอดกระปุกได้ตอนนั้นคือแบบ คือดีใจเนาะ เฮ็ดงานตอนนั้นประมาณห้า ห้ากว่าปี เป็น เป็นพี่เลี้ยง เป็นแม่บ้านนั่นเองนะ แบบช่วยๆกันเนาะ หั้นแหละคือความภูมิใจ เราสามารถที่จะเฮ็ดหยังเฮ็ด เราสามารถที่จะอยากได้ในสิ่งที่เราต้องการน่ะ ได้ในสิ่งที่เราต้องการ ได้ในสิ่งที่เราสมปรารถนา ได้ในสิ่งที่ให้พ่อแม่มีความสุข อยากกินหยังก็ให้เพิ่นซื้อกินนั่นแหละ คือความภูมิใจของแรงงานลาวทุกๆคนนะ บอกเลยว่าบ่มีไผที่จะบ่ไปบ่อนที่มันดีกว่า บ่มีไผที่จะบ่แสวงหาค่าแรงแพงๆเนาะ บ่มีไผที่จะบ่ บ่ไปนำคนคนนั้นที่เพิ่นชวนเนาะ คือแบบก็เอื้อยนั่นแหละชวนนะทุกคนที่จะมาเนาะ คือจะอยู่ในนี้ก็เอื้อยเนาะ เอื้อยชวน เอื้อยชวนจาก จากแต่ก่อน อ่า ค่าแรงก็สิประมาณเจ็ดแปดพัน เจ็ดแปด แปดเก้าพันเนาะ ตอนนี้ก็หมื่นกว่าก็คือว่าชีวิตเราก็เริ่มมันเริ่ม เริ่มถึงจุดจุดหนึ่งแล้วนะ แล้วเราก็สามารถอยู่นำเพิ่น ใช้ Wi-Fi นำเพิ่นหยังประมาณนี้ เราก็สามารถมีเก็บแล้วก็บอกเลยว่าคนลาวนะ เดือนเดือนหนึ่งบางคนก็ใช้แค่พันเดียวเอง กายนั้นโอนให้พ่อให้แม่เบิด เพราะว่าบางคนก็ไปซื้อข้าวเนาะ บางคนก็ไปซื้อข้าวไปเช่านาเขาเฮ็ด ไปแบบหลายๆสิ่งหลายๆอย่างไปใช้ใน อ่า ชีวิตประจำรัฐ ชีวิตประจำวันในเรือนครัวเนาะ บ่ว่าจะเป็นซื้อหั้นซื้อนี่กิน เพิ่นก็รอเงินนำลูกเนาะ เพราะว่าบางคนลูกบางคนก็อาจจะฝากสี่ห้าพันเนาะ เดือนเดือนหนึ่งคือหลายสุดสุดนะ สี่ห้าพันน่ะ ก็คือสองล้านเนาะ คันตก คันเงินประมาณนี้ก็คือสองล้านกว่านะ บอกเลย โห แพงมากละสองล้านกว่า แบบเห็นแล้วบอกเลยอะ ออนก็ต้องขอบคุณเด้อ ขอบคุณคนไทยทุกคนเนาะที่เพิ่นต้อนรับ หรือบางคนเพิ่นอาจจะบ่ อ่า หรือบางคนเพิ่นอาจจะบ่ว่ามองแรงงาน มองแรงงานอย่างเราบ่ดีจั่งซั้นจั่งซี้ แต่บอกเลยว่าแรงงานทุกคนเนาะ เขามาด้วยใจ เขามาขายเหือขายแรง อ่า บ่ได้มาเป็นภาระของไผเนาะ ก็คือเราก็เฮ็ดในสิ่งที่ เฮ็ดในสิ่งที่เพิ่นต้อนรับเนาะ คือแบบเจ้านายทุกคนบอกเลยว่าเพิ่นดีและมีดีและมีทั้งบ่ดีนะ บ่ได้บอกว่ามีแต่คนดี บอกเลยว่ามีทั้งคนดีและคนบ่ดีเนาะ เราก็สามารถเลือกที่จะเฮ็ดกับคนคนใดได้เนาะ ที่เราเลือกได้นะ ก็เพราะว่ามีญาติพี่น้องที่เพิ่นแนะนำ ที่เพิ่นบอกว่า เออ บ่อนนั้นดี บ่อนนี้ดี บ่อนนั้นบ่ดี บ่อนนี้บ่ดีเนาะ เราก็สามารถเลือกเฮ็ดได้ หรือว่าเราเฮ็ดแล้วเราสบายใจ มันก็คือเป็นสิ่งที่ดี และเราก็สามารถช่วยเหลือครอบครัว ครอบครัว ช่วยเหลือแบบญาติพี่น้องของเราได้ บ่สามารถต้อง อ่า ดีซะอีก ออนคิดว่าดีซะอีก บ่ต้องแบเงินขอพ่อแม่ ให้พ่อแม่มาขอเราเนาะ คือดีที่สุดสำหรับออนนะ ออนภูมิใจที่สุดใน ณ จุดจุดนี้เนาะ ออนภูมิใจที่สุดที่ช่วยเหลือครอบครัวได้ บ่ว่าจะมีเรื่องหยังเรื่องหยังเราก็สามารถแก้ได้ เพราะว่าเรามีเงินนั่นเองนะทุกคน <laughs> โอเคจ้ะ คลิปนี้เนาะ ออนก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อ เว้าหลายเนาะ ย้านแบบพี่ๆ เอฟ ซี เบื่อเนาะทุกคน ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ออนนำเด้อจ้า ไปแล้วจ้า สบายดี สวัสดีค่ะ